สวัสดีทุกคนมาแล้วมาอยู่กับเกม Slam Dunk Mobile เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกันวันนี้มันเป็นวันพุธ วันพุธเนี่ยมันมีอัปเดตอัปเดตอะไรบ้างก็นี่ครับ Lucky View ก็คือเป็นสนามใหม่นะเป็นสนามที่ เขาเรียกว่า Roof Court หรือสนามบนดาดฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสนามมันเป็นยังไง แล้วก็เสื้อยืดของอากิระเซนโดนะครับ แล้วก็กิจกรรมอ่ะดูกันอันแรกยังเหมือนเดิมนะไม่พูดอะไรให้แลกออ login เหมือนเดิม <coughs> แล้วก็มีกิจกรรมอันเป็นเป็นโชโย กับโชคุนะก็ตอนแรกเป็นลุคาว่ากับเซนโดใช่ไหมแต่เนี้ยก็เป็นฮานากาตะร่างสองกับซากุระงิร่างหัวโล้น ถ้าไปเล่นก็จะได้ของตามนั้นตามนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อันเดิมๆนะครับ เดิมๆกิจกรรม login เอ้ยเล่นของซาของเอ่อเซนโดแล้วก็มาใหม่อันนี้เป็น login แล้วได้บัตรอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าบัตรนี้ทำอะไรได้ นี่ครับ เอาไปหมุนกงล้อนี้ได้ถึงรางวัลใหญ่เป็นหมื่นเพชรหรือว่าเอ่อ ability สีม่วงสามร้อยชิ้น แล้วก็เป็นพวกบัตรนะวู้หมื่นเพชรเลยเหรอ ปกติมัน แค่สามพันเพชรเองหรือเปล่า แล้วก็นี่ครับทุกคนสนามใหม่ Roof Court นะหรือสนามดาดฟ้า ผมอยากได้อันนี้ เพราะว่ามันมีบรรยากาศญี่ปุ่น เป็นบรรยากาศเมืองด้านหลังเห็นป่ะ แล้วมีเมฆมีท้องฟ้าสบายตา ได้ feeling มากเลยครับ ได้ feeling มากเลยแต่ราคาเนี่ย ก็โอ้โหสี่ร้อยเท่าเสื้อเซนโดเลยดูดิ เสื้อเซนโดก็บวก control สามนะโอ้โหเอ้ยเสื้อเนี่ยต้องเอาอยู่แล้ว แต่สนามเนี่ยดีแต่มันมันแพงยังเลยครับ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเติมตังค์นะก็ถ้าคุณเติมตังค์ก็ จะได้รับรายวันนะครับ บัตรฟรี ได้เอ่อรูนส้มเอ้ยรูนเหลืองรูนม่วงนะ ก็ อันนี้เป็นกิจกรรมใช้ตังค์ <laughs> ใช้วันละพันห้าร้อยคูปองก็จะได้นั่นได้นี่ไปนะครับ โอเค ไปดูราคาไอ้สุ่มสนามกันดีกว่า อืม นี่มาเป็นเพชรให้ซื้อด้วยแบบนี้ แน่นอนมาเป็นรายวันนะครับ ซื้อได้วันละหกร้อยชิ้น เอ้ยหกร้อยเพชรหรือสิบชิ้น นะ ซื้อได้ทุกวันนะ แต่เพชรมันจะพอไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็บัตรในราคา ยี่สิบ คูปองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องใช้กี่คูปองในการที่จะสุ่มเสื้อนะ อ่า เอาเป็นว่าเราเริ่มจากการสุ่ม ผมมีอยู่สิบหก ผมใช้ไปสี่ร้อยแปดสิบ คงไม่พอหรอก นะ ใช้ไป หกร้อยแปดสิบคูปองก่อนแล้วกันผมก็จะมีทั้งหมดห้าสิบชิ้นเออรวมกับเพชร นะครับ ก็ เมื่อเราซื้อไปเนี่ยเราจะได้รับรางวัลดังนี้ด้วยนะครับเป็นพวกของชำร่วยต่างๆบัตรสุ่มเพชรบัตรสุ่มรูนนะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ถึงเก้าร้อยเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากสุ่มนะครับ อีกร้อยยี่สิบ ไม่เป็นไรซื้ออีกสองร้อยเลยครับเพราะว่า เดี๋ยวเราต้อง เอาให้มันสิบลงตัวนะเพื่อจะได้รู้เรท ได้รู้เรทแล้วบอกได้นะครับซึ่งก็ อ๋อนี่ก็ยังไม่พอใช่ไหมเออช่างมันครับเดี๋ยวค่อยมา มา ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ยังอยากรู้แล้วว่า ไอ้ กงล้อมหาสนุกอันนี้เนี่ยมันยังไงนะอ๋อมันมีมันมีบอกเรทด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ เออมันมีเรทตรงนี้นะครับ Lucky Wheel มีบอกว่าโอกาสที่ได้เพชรหมื่นหนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้เอ่อรูนสีม่วงเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสได้บัตรสิบชิ้นเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองห้าชิ้นก็ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะออกสามกับหนึ่งนะครับ ก็เรทเรียกได้ว่าค่อนข้างทุเรศเลยนะครับ จะมาดันจะได้ไหมเนี่ยไอ้หมื่นเพชรเนี่ยถ้าได้ก็ดีนะครับ อยากได้ครับ อันนี้ก็ได้ได้อะไรก็ได้อะ รางวัลใหญ่เราก็ไม่ไม่สนใจนะครับเราจะสุ่มทีละสิบกันไปเลยนะเรามีหกสิบบัตร อันแรกครับ ไป สามอันนะครับโอ้โหอันนี้ผมไม่ได้นับนะแต่ผมจะไปดูเลยว่าได้เท่าไหร่ยี่สิบสองชิ้น ก็คือ สิบบัตร ใช่ป่ะผมใช้ไปสิบบัตรได้ยี่สิบสองชิ้นสิบบัตรก็เท่าไหร่อ่ะสองร้อยคูปอง ก็คือสองร้อยคูปอง ได้ยี่สิบสองชิ้น ตก ถ้าอยากจะได้สองร้อยชิ้นก็ต้อง สองพัน คูปองแปลว่าไอ้เสื้อนี่ เอ้ยเออไอ้เสื้อนี่ก็ประมาณ สองพัน คูปองถูกปะถ้าเรทผมประมาณนี้ตลอดแต่เราต้องดวงดีกว่านี้ดิ ใช่ไหม ไป อู้มีสิบชิ้นมาด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนผมได้ห้าสิบห้าเลย รอบที่สองได้ห้าสิบห้าเลยเรทดีกว่าเดิมนะครับเรทดีกว่าเดิม แปลว่าผมต้องใช้ไม่ถึง สองพัน คูปองในการเอาเสื้อแน่นอนถูกป่ะไปต่อ อันนี้เรือเกลือนะครับ ผมได้มาเจ็ดสิบห้าแล้ว ถ้าหากว่า เรทเป็นเหมือนนี้ไปเรื่อยๆอ่ะก็จะได้ต่ำกว่า สองพัน คูปองแน่นอนนะไปละ แต่ผมอยากได้เพชรพันหนึ่งด้วยอ่ะเดนะ เอาสี่ครั้งสี่สิบใบผ่านไปนะครับสี่สิบใบผ่านไปผมได้มาเกือบร้อย นะเรทยังดีอยู่ ไป ไม่ดีนะครับตอนนี้ได้มาร้อยกว่านะครับหมุนไปห้าสิบครั้งไปดูครั้งที่หกสิบเลย ชึบก็ยังไม่มีอะไร ได้ไปร้อยสามสิบสามหมดแล้วนะครับ หมดแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจากซื้อเพิ่มครับ ซื้ออีกห้าร้อยปองแล้วกัน ซื้ออีกยี่สิบชิ้นก่อน ซื้อยี่สิบชิ้นก่อนครับ อ่าแล้ว daily bonus เราก็รับไอ้บัตรสุ่ม rune อะไรนี้ได้แล้วนะทุกคน ซื้ออีกเอ่อ เดี๋ยวค่อยซื้อหมุนก่อน สามใบ ได้มาร้อยห้าสิบ หมุนต่อ ฮึบรางวัลใหญ่ไม่ออกเลยอ่ะนะ ผมได้มาร้อยเจ็ดสิบชิ้นละผมใช้ ปองไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็สุ่มไปเลยอีกเอ่อ สามสิบชิ้นเลยแล้วกันนะ ไป รอบนี้ก็ได้มาสาม ร้อยแปดสิบห้าอันช่างหัวมันละนะเอารางวัลใหญ่มา สองร้อยรางวัลใหญ่ไม่ออกเลยดูดิผมจะได้ไหม รางวัลใหญ่ก็ยังไม่ออกผมมีสองร้อยละลัคกี้วิวยังไม่ได้เสื้อเซนโดเลยนะนี่ถ้าจะเอาสนามนี่ ผมว่ามันจะหลายปองไว้หรือเปล่านะครับ โอ้ โอ้ยผมได้ daily big bonus อันนี้แล้วเนี่ยอย่างนี้นี่โอ้โหทุกคนสนามมัน สองพัน ปองอ่ะ มันก็หนักอยู่นะ อ่ะผมซื้ออันนี้อีกแปดร้อยปองนะครับ เพื่อจะเปิดให้ทุกคนดูว่าจะรางวัลใหญ่ออกไหมยังไม่ออก ยังไงผมต้องเอาเสื้อเซนโดอยู่แล้วนะครับมาผมสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะ สองร้อยห้าสิบห้าสุ่มไปเรื่อยๆครับ สุ่มไปเรื่อยๆจังหวะได้เสื้อเซนโดเคยไหม ทุกคนก็รู้ rate แล้วว่าสุ่มสิบครั้งมันได้ยี่สิบกว่าถึงสามสิบเพราะฉะนั้น ถ้าผมสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ย จนกว่าผมจะได้ไอ้สี่ร้อย สี่ร้อยบัตรเนี่ยมาแลกเสื้อเซนโดเนี่ย ทุกคนก็คงจะ คำนวณได้นะครับไป นะครับดูคลิปก็กอดูได้นะครับไปเลย รางวัลใหญ่จะออกไหม สามร้อยไปแล้ว มาห้าบ้างสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ ผมซื้อทีละสิบแล้ว ซื้อแบบระวังระวังนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไป น่าจะยังไม่ถึง สองพัน คูปองอยู่แล้วสามร้อยเก้าสิบเอ็ด อืม ถ้าตามหลักแล้วกาดเก้าอ่ะ ถ้าถ้า rate เป็นอย่างที่เราคิดกันไว้จริงอ่ะสี่ชิ้นน่ะก็ต้องได้ละ สี่ชิ้นก็ต้องได้เกินเก้า อ่าเห็นนะสิบสี่ชิ้นได้สิบสองเลยออกสามสี่อัน แปลว่า rate ประมาณบางทีก็คูณสามบางทีก็คูณสองกว่าๆเพราะฉะนั้น rate ก็อยู่ที่ประมาณนี้แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อหมดในทีเดียวแบบผมนะเพราะว่ามันมีกิจกรรมใช้ตังรายวันเนี่ย ที่มันจะพันห้าใช้พันห้าแล้วมันจะได้นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาพันห้าดีกว่าแล้วค่อยๆหยอดไปนะครับ ก็ผมจะแลกเสื้อเซนโดมาก่อนเลยครับมา นี่เป็นเสื้อยืดนะแล้วก็เขาจะใส่กางเกงวอร์มด้วยนะครับสำหรับอากิระเซนโดนะก็ ประมาณนี้ทุกคนแพงไหม ไม่ถึง สองพัน ปองหรอกประมาณพันกว่าๆถ้าดวงดีก็คงจะดีกว่านี้แต่รางวัลใหญ่ไม่ออกเลยแต่เดี๋ยวผมจะสุ่มจนได้สนามแหละนะผมจะสุ่มจนได้สนามก็ มาดูว่าจะมีรางวัลใหญ่เพชรหมื่นออกหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ออกก็คงจะได้แค่สนามแล้วก็อันอื่นก็คงไม่แลกนะเพราะว่าแค่สองอันนี้ก็ล่อไป สี่พัน ปองแล้วมันแพงนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มาสุ่มให้ดู rate นะครับแล้วก็มาอัปเดตให้ดูว่ามันมีอะไรให้แลกมี quest อะไรให้ทำบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันบ๊ายบายทุกคน